พ้อกับยิ่งเจริญฟาร์มอีกแล้วครับพี่น้องแซ่บๆ มื้อนี้พามาผัดเผ็ดปลาไหลครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับผม คั่วพริกแกงแล้วก็เอาปลาไหลลงครับผม เอาปลาไหลลงแล้วก็เอาน้ำหยอดจักหน่อย คั่วให้สุกครับ คั่วจนว่าน้ำมันบกพู้นล่ะครับ เป็นน้ำขลุกขลิกครับผม ค่อยปรุงครับ คั่วไปคั่วมาจนว่าน้ำสิแห้งนะครับ เพราะปลาไหลนี่สุกยากแฮงครับผม คั่วไปคั่วมาคั่วมาคั่วไป หอมแล้วครับ ขนาดบ่ทันปรุงนี่หอมแล้วพี่น้องเอ้ย หอมเครื่องเทศครับผม บ่แม่นพระอยู่วัดเด้ครับ มีใบมะกรูดครับผม มีตะไคร้ครับ มีผักหลายอย่างหลายแนว เครื่องหอมเครื่องเทศเฮานี่ กระเทียมพริก
แล้วเราก็ต้องหยอดน้ำสักนิดนึง
ถ้าเฮาย้านบ่สุกครับผม เฮาก็หยอดน้ำอีกสักนิดนึงครับ เพื่อให้เป็นการชัวร์ครับ เพราะปลาไหลตัวนี้ตัวใหญ่แฮงครับพี่น้อง ปลาไหลตัวเดียวเด้ครับนี่ เคิ่งกระทะเลยครับ อยู่ดอกจัก 6-7 ขีดตัวนี้ เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่ซอสน้ำมันหอยครับผม ใส่น้ำมันหอยเข้าไป
น้ำตาล ผงชูรส
แล้วก็มีน้ำตาล ผงชูรสครับผม ใส่นำกัน มีรสดีพร้อม น้ำตาล ผงชูรส รสดี ใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำปลานิดหน่อย
แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยครับผม อันนี้นิดหน่อยนะครับ ถ้าหลายก็คือเอาขวดมาใส่เลยครับ คนๆๆ จักหน่อยครับผม รอไฟจักหน่อยครับผม
คนให้มันเข้ากัน
อันนี้เฮ็ดสำหรับกินกับข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าเฮานี่แหละ คันกินกับข้าวเหนียวเฮาบ่ต้องใส่น้ำหลายครับ ใส่พอขลุกขลิกครับ อันนี้กินกับข้าวเจ้าพอได้ราดข้าวครับผม แซ่บๆ เด้อพี่น้อง หอมคัก ปลาไหลตัวใหญ่ๆ ครับ ครับผม เดือดขึ้นอีก บัดนี้ก็เอาใบกะเพราใส่ครับพี่น้อง ถืกกลิ่นซื่อๆ ก็ฮู้ว่าแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดบัดเทื่อนี้ ใส่ใบกะเพราใหญ่เข้าไป หอมกุ้มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเมนูผัดกะเพราปลาไหล บ้านเอิ้นผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดก็ได้ ผัดกะเพราก็ได้ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาเทื่อนี้ เมนูมื้อนี้บ้านเฮา อันนี้เป็นการชิมนะครับพี่น้อง ผัดกะเพราปลาไหลก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย